โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม MEJACK นะฮะก็วันนี้นะฮะผมก็จะกลับมาทำคลิป King Legacy นะครับผม ซึ่ง King Legacy เนี่ยถ้าเป็นผู้ติดตามเก่าผมนะครับจะรู้ว่าผมเคยทำไว้เมื่อประมาณหลายปีที่แล้ว ซึ่งยอดวิวเนี่ยก็ 20,000 กว่าก็ขอบคุณมากเลยนะครับคือผมเคยทำอะไรนะ ทำสอนทำผลย่างเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ก็คลิปมันตอบรับดีเลยก็ ผมขอโทษกันแล้วกันที่ผมเลิกทำไปเพราะว่าผมก็โทรศัพท์ก็ไม่ได้แรงเนาะมาก่อนเรียนด้วยอะไรเงี้ยก็เลยไม่มีเวลาก็วันนี้ผมถือโอกาส ท้าตัวเองแล้วก็ท้าคนดู วันนี้คลิปนี้ผมจะมาแจก ID ไก่ตัน2 ID เป็น ID ที่ผมปั้นด้วยกับมือด้วยคือผมซื้อผมสุ่มมาผมสุ่มในเว็บไซต์มาแล้วมันมีแค่เวลคือในเนื้อมันมันไม่มีอะไรเลยครับแต่ว่าผมจะปั้นให้มันแบบ สุดๆอาจจะปั้นแบบว่าปั้นหมัดเผาแล้วก็อะไรเงี้ยครับทุกคนผลอาวุธ เนี่ยฮาคิ เนี่ยเหมือนผมซื้อ ID นี้มาใช่ป่ะครับ มันไม่มีฮาคิ ไม่มีฮาคิตื่นไม่ฮาคิ V2 ผมก็ไปทำอันนี้ผมก็จะทำฮาคิสังเกตแล้วก็ผมก็จะไปทำขาดำ ให้มันแบบสุดๆไปเลยแล้วผมก็จะ เขาเรียกไงจะพยายามแบบเก็บผลปีศาจให้มันได้เยอะๆนะครับผมแล้วพอเวลาแจกเนี่ยน้องๆจะได้เลือกใช้กันเนาะ แล้วผมก็จะฟาร์มของให้มันเยอะ แล้วเนี่ยผมก็เติม ID นี้ไปแล้วด้วย ซึ่ง ID เนี่ยระหว่างที่ผมเล่นอ่ะผมอาจจะเติมเพิ่มก็ได้ใครจะไปรู้ผมก็เติมพอเติมเสร็จปุ๊บผมก็จะมาแจก ID ตัวนี้ ซึ่ง ID ตัวนี้เนี่ยผมจะปั้นให้มันสุดเท่าที่ผมไหวและผมก็จะแจก เพราะว่าอีก ID นึงเนี่ยก็เป็น ID แบบ ID ไก่แบบ ตัวมันถามว่าตัวเปล่าไหมก็ เป็นประมาณก็กึ่งตัวเปล่ากันแล้วกันเดี๋ยวผมก็จะยัดของจะช่วยแบบจะใส่ของนู่นนั่นเพื่อแจกให้น้องๆกันเองก็ ID นี้ตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับผมก็ คือผมอะไปทำ เขาเรียกฮาคิเกาะ V2 มาแล้วนะครับซึ่งของอะผมทำไป ก็ใช้เยอะพอสมควรนะครับผมเงินก็ หมดเยอะเหมือนกันแล้วก็เดี๋ยว ผมจะไปทำฮาคิ สังเกต V2 เงินหมดแน่ผมพูดเลยงานนี้เงินหมดแต่ไม่เป็นไรนะครับผม โอเค ซึ่ง ID นี้มีดีอะไรบ้างก็ตอนนี้ยังไม่มีดีอะไรครับวันนี้ก็หมดเงินก็ใกล้จะหมดแล้วนะผมถ้าทำฮาคิ ก็เนี่ย ID นี้ก็มีผลทองนะครับผม ผลทองนะครับผมมีเอาไว้แบบใช้ในการตีบอสตีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ดาบฟินิกซ์ fighting style ต่างๆนะครับผมก็ซื้อกันไปหมดแล้ว ก็อาวุธนะครับ มีเซเบอร์นะครับผม มีมุรามาสะนะครับผมยังไม่ตื่นนะแล้วก็สามดาบ 3 ดาบแบบยังไม่ V2 นะครับผมแล้วก็ อาวุธต่างๆนานาเลยครับของไก่กาปลากระป๋องนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะไล่มันได้เยอะๆเนาะแล้วผมก็จะมาแจก แล้วก็อ c เซสซอรี่ของใส่นะผมก็มีของเจ้าทะเลด้วยนะผมแล้วก็หน้ากากโอนินะครับผมมาผ้าพันคอคาตาโกริผมมิกมัม วัสดุเนี่ยก็คือไอดีเนี้ยคือตันเวลตันนะไปโลก3ไปแล้วนั่นเอง แล้วก็แบบมีหัวเซกมีลอสรูบี้มีอะไร แบบ คีบอะไรเนี่ยของเจ้าทะเล ชาร์กอะไรเงี้ยตามนั้นนะแครอทกุญแจนี่ผมก็จะดองให้มันได้เยอะที่สุดเอาผมมาแจกแล้วก็ผลปีศาจผลสปิริตผล snow ผล flame ซึ่งเดี๋ยวผมก็ไอผล snow เนี่ยครับ มันจะเป็น meta ได้ดีนี้ไปนะครับผมก็ขอก็โชคดีนะครับผมนี่ก็มีเท่านี้เลยนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวเมื่อคลิปนี้ลงไปเนี่ย ผมก็จะไปทำฟาร์มเพิ่ม ฟาร์มเพิ่มเสร็จปุ๊บผมก็จะเอา ID เนี่ยมาแจกให้ทุกคน เป็นไงฮะเป็น ID ไก่ตันเราไม่ชอบเราชอบไก่ตึงเพื่อแจกให้คนดู ก็ ฝากช่องนี้ไว้กับน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับผม คือเมื่อทุกคนแบบช่วยเหลือผม support ผมให้กำลังใจผมเนี่ย ผมก็จะได้มีทุนมีอะไรแบบ ต่อยอดของตัวเองนะให้มันไปให้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็มาทำคลิปแจกไก่ตันให้น้องๆทุกคนนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมที่ดูคลิปนี้จนจบก็ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยแล้วก็ฝากดูว่าผมจะแจก ID นี้อีกทีตอนไหนนะครับผมคือผมสัญญาว่าผมจะแจกแน่นอนผมจบคลิปนี้ไปผมก็ขออนุญาตไปฟาร์มต่อ ก็คลิปนี้เป็นเท่านี้ไปแล้วครับบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับผม ไก่ตัน2 ID หรืออาจจะมีอีกหลาย ID ที่มาแจกให้น้องๆน้องๆก็ติดตามให้ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ